สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ รอบนี้เป็นการคำนวณของงวดวันที่ 26 เมษายนค่ะ ก็เป็นชุด 4 ตัวนะคะที่เราคัดตัวเลขนำมาลงให้นะคะ สถิติของงวดที่แล้วไม่ได้เอามาให้ดูเนาะแต่ว่ามีตัวเลขเข้าหลายตัวนะ แล้วก็ชุดสรุปวิเคราะห์ตัวเลขก็เข้า 3 ตัวเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น 402 ตรงนะ มันมีเลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 2 นะคะ เดี๋ยวใครที่รอชุดนั้นนะ เดี๋ยวรอไปสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลงให้ในคลิปต่อไป มาดูคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าเป็นการสรุป 4 ตัวนะคะ ชุดเดียว อย่างในชุดนี้นะคะ ชุด 4 ตัวตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันก่อนว่าใช้สูตรอะไรบ้าง สูตรนะคะมีตามนี้ 1 2 3 4 นะคะ ก็ไล่ไปเลยจากสูตรแรกนะคะ เป็นหลักพันคูณด้วย 2 ก็คือเลขหลักนี้นะคะ หลักพันก็คือเลข6คูณ2ได้เท่ากับ 12 บวกกับหลักร้อยนะคะ เป็นเลข 6 หลัก 10 คูณด้วย 2 ค่ะ 5 2 ได้เท่ากับ 10 นะคะ แล้วสูตรนี้ก็บวกด้วย 5 คงที่ 2 บวก 6 ได้เท่ากับ 8 นะคะ 8 บวกกับ 5 ได้ 13 สูตรที่ 2 นะคะ เป็นหลักหมื่นคูณด้วย 2 ก็คือ3คูณ2ได้เท่ากับ 6 บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลข 6 หลักร้อยคูณด้วย 5 ก็คือเลข 6 ตัวนี้คูณด้วย 5 ได้เท่ากับ 30 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 5 คงที่6บวก5 6บวก6ได้ 12 นะคะ 2 บวกกับ 5 ได้เท่ากับ 7 สูตรที่ 3 นะคะ เป็นหลักพันคูณด้วย 3 ก็คือเลข 6 คูณ 3 ได้ 18 บวกกับหลักร้อยนะคะ เป็นเลข 6 หลักหน่วยเป็นเลข 7 แล้วก็บวกด้วย 8 คงที่ ก็ใช้เลข 8 บวก 6 ได้ 14 4 บวก 7 ได้ 11 นะคะ 11 บวก 8 ได้เท่ากับ 19 ตัวที่ 4 นะคะ เป็นหลักพันก็คือเลข 6 คูณ 3 ได้เท่ากับ 18 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ เลข 6 หลักหน่วยนะคะ เป็นเลข 7 แล้วก็เท่ากับเลยนะคะ สูตรนี้ 8 บวก 6 ได้ 14 นะ 4 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 11 3 7 9 1 นะคะ ผลวันที่ 8 ออกเป็น 1 7 9 3 ซึ่งก็จะได้เป็นตัวเลขที่เป็นชุด 4 ตัวนะคะ แบบยังไม่ได้ลงหลักให้ ต่อไปงวดของวันที่ 8 ค่ะ หลักพันนะคะ สูตรที่ 1 ใช้หลักพันคูณด้วย 2 ก็ได้เท่ากับ 2 หลักร้อยนะคะเป็น 7 หลัก 10 เป็นเลข 9 คูณ 2 ได้ 18 แล้วก็บวกกับ 5 คงที่ 2 บวก 7 ได้ 9 9 บวก 8 ได้ 17 7 บวก 5 เป็น 12 สูตรที่2นะคะเป็นหลักหมื่น คูณด้วย2 1คูณ2ได้เท่ากับ2หลักพันนะคะเป็นเลข1หลักร้อย คูณด้วย5ก็คือ7คูณ5เท่ากับ35บวกด้วย5คงที่2บวก1ได้3 3บวก5ได้8 8บวก5ได้13ตัวต่อไปนะคะ ใช้เป็น หลักพันก็คือเลข1ตัวนี้คูณด้วย3ค่ะ บวกกับหลักร้อยเป็นเลข7แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยนะคะเป็นเลข3สูตรนี้บวกด้วยเลข8คงที่นะคะ เราใช้3บวกกับ7ก่อนแล้วก็ได้เท่ากับ10แล้วก็บวกด้วย3ก็ได้เท่ากับ13เอา3ตัวนี้บวกกับ8นะคะได้เท่ากับ11สูตรที่4เป็นหลักพันคูณด้วย3ก็คือใช้เลข1ตัวนี้คูณด้วย3ได้เท่ากับ3แล้วก็หลักร้อยนะคะเป็นเลข7บวกด้วยหลักหน่วยเป็นเลข3 3บวก7เป็น10 10บวก3ได้13ตัวเลขชุดนี้นะคะได้ออกมาก็คือ2 3 1 3ในรอบของวันที่19ผลที่ออกก็คือ3 2 3 1ยังไม่ได้เลขตรงนะแต่อันนี้สลับหัวท้ายนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะเป็นคู่บนล่างนะคะ2ตัวบน2ตัวล่าง ต่อไปของวันที่19ในวันที่19นะคะหลักพันสูตรแรกใช้หลักพันคูณด้วย2ก็คือเลข3คูณ2ได้เท่ากับ6หลักร้อยเป็นเลข2นะคะ หลัก10ของเราเป็นเลข3คูณ2ได้6บวกด้วย5คงที่6บวก2ได้เท่ากับ8 8บวก6ได้14เอา4บวกกับ5ได้เท่ากับ9สูตรต่อไปใช้หลักหมื่นคูณด้วย2นะคะ3คูณ2ได้เท่ากับ6บวกด้วยหลักพันนะคะเป็นเลข3หลักร้อยคือ5คูณ2ได้เท่ากับ10แล้วก็บวกด้วย5คงที่6บวก9ได้6บวก3นะคะได้9 9บวก5ได้14สูตรที่3หลักพันคูณด้วย3ก็คือ3คูณ3ได้9บวกกับหลักร้อยนะคะเลข2หลักหน่วยนะคะเลข1แล้วก็บวกด้วย8 9บวก2ได้11 11บวก1ได้12นะคะ12บวกกับ8ได้เท่ากับ20ตัวที่4หลักพันคูณด้วย3นะคะได้9บวกกับหลักร้อยเป็นเลข2หลักหน่วยนะคะเป็นเลข1 9บวก2ได้11 11บวก1ได้12 ได้เป็นชุด 9402 นะคะจากการคำนวณเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ติดตามประจำก็จะรู้เลยว่าเราจะทำการปักหลักจากงวดก่อนหน้าก็คืองวดนี้นะคะแล้วก็ใช้ผลเพื่อเอาผลของวันที่ 22 นะคะไปเป็นแนวทางงวดต่อไป ต่อไปนะคะหลักพันเป็นเลข9คูณ2ได้18หลักร้อยเป็นเลข4หลัก10นะคะคูณด้วย2ก็คือเลข0นี่แหละแล้วก็บวกด้วย5 8บวก4ได้12 2บวก5ได้เท่ากับ7ตัวที่2นะคะใช้หลักหมื่นคูณด้วย2ก็คือ9 9คูณ2ได้เท่ากับ18เหมือนกันนะอ๋อโอเคเพราะมันเป็นเลข9ทั้งคู่นะคะแล้วก็หลักพันก็เป็นเลข9หลักร้อยคูณด้วย5ก็คือ4คูณ5ได้เท่ากับ20บวกด้วย5คงที่8บวก9ได้เท่ากับ17 7บวก5ได้เท่ากับ12สูตรต่อไปใช้หลักพันคูณด้วย3นะคะ9 3ได้27หลักร้อยเป็นเลข4หลักหน่วยนะคะเป็น2แล้วก็บวกด้วย8 7บวก4ตัวนี้ได้เท่ากับ11 11บวก2ได้13 3บวกกับ8ได้เท่ากับ11สูตรที่4ใช้หลักพันคูณด้วย3 9คูณ3ได้27หลักร้อยนะคะเป็นเลข4หลักหน่วยนะคะเป็นเลข2 7บวก2นะคะ7บวก4นะคะได้เท่ากับ11 11บวก1 11บวก2ได้เท่ากับ13นะคะก็ได้มาเป็นชุด7 2 1 3 2ตัวบน2ตัวล่างนะคะ7 2 7 1 7 3 2 1นะคะ2 3แล้วก็1 3 3ตัวแบบไม่ปักหลักค่ะ7 2 1 7 2 3 7 1 3นะคะแล้วก็2 1 3นะคะเราได้ตัวเลขครบแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบเลขชุดเดียวแล้วก็สามารถจับแยกได้ทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็3ตัวนะคะก็ไม่มากชุดเท่าไหร่ชุด4ตัว1ชุดนะคะ2ตัวบน2ตัวล่าง6ชุดแล้วก็ชุดนี้4ชุดเท่านั้นเองนะคะสำหรับแนวทางในงวดนี้ก็สรุปจบแต่เพียงสั้นๆเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ